จับตาคู่รักระหองระแหงกันอยู่ เพจดังหลุดโป๊ะฝ่ายชายสร้างแต่ปัญหา ต้อนรับเช้าวันฝนตกบรรยากาศแสนอึมครึม ด้วยข่าวเมาท์แซ่บๆของคนในวงการ ที่ถูกเปิดเผยโดยเพจจอมเผือกอย่างเจ๊มอยร้อยแปด ที่ล่าสุดได้เปิดประเด็นใหม่เป็นเรื่องของคู่รักดาราคู่หนึ่ง ที่ช่วงนี้เหมือนจะมีปัญหากันอยู่ โดยเจ๊มอยระบุว่ามีดาราคู่หนึ่งระหองระแหงกันอยู่ เพราะผู้สร้างปัญหา คู่ที่แบบถ้าเลิกกัน พวกมึงดันดีใจอะ งานนี้บรรดาลูกเพจอ่านแล้วร้องอ๋อเลย แห่คอมเมนต์คำใบ้อักษรย่อกันเพียบ เช่น คิดได้คู่เดียว ตอตอบอ เย่ ฮ่าฮ่า บอกกันมาตรงตรงก็ได้ ไม่ใช่คู่นี้บ่ กูนึกถึงคู่นี้ วอกับมอหรอ บอกมาตรงตรง บอตอ หรือป่าว